อาอาราธนา พงศธร จันทวี เมื่อนี้เป็นเมื่อดีได้ลูกหลา พ่อกับแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายได้มาร่วมตัวกันเพื่อจะได้บุญน้ำเจ้านาค เพราะนั้นเมื่อนี้เจ้านาคก็จะได้เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคล เมื่อเจ้าได้บวชเข้าไปในพุทธศาสนาก็ถือศีลถือธรรม เพิ่นว่าเข้าไปแล้ว เพิ่นว่าอยากเป็นพระ คันอยากเป็นเปรตให้เป็นทายก คันอยากตกนรกให้เป็นพระสงฆ์องค์เณรพะนะ เพราะว่าพระสงฆ์องค์เณรนี่ศีลหลาย ถ้าเฮ็ดผิดศีลมันสิตกนรกเพิ่นว่า ทายกสิเป็นเปรตก็จะได้กินของวัดซะแล้วทายกเนาะ ขาบ่แม่นทายกเด้อ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิกราบลงลูกหลา เออสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคล โอกาสาโอกาสานาโอกาสบัดนนี้ข้าพระเจ้าจักร้องเป่าถึงเทพดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในทิศทั้งสี่ กาเม อยู่ในกามภพจารูเป อยู่ในรูปภพสิริสิขาราตเต อยู่ในห้วยและเหี่ยวเขา จันตีของให้แน่สามที สีสีสุขาสวัสดีวิเศษอาติเลกชัยศรีสวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลายทั้งและน้ำเต้า ไม่เข้าและตาลปัดมีตาดและกองเข็มดินสอและบริขารบริโภคบางของได้ถวยโตกและขันที เอกจันเลียนคมกากับทั้งเสือสัตว์อาสนาทั้งขี้และนาและเมียงหมากดูไหลหลากด้วยบริขาร บัดนี้คอยจักเชิญเอาขวัญสมศรีเจ้านา พงศาธรจันทวีให้มาอยู่ในเหนือในคิงมือนี้วันนี้ ว่าและเสือสิงควายกาทิ้งและแห่สร้างคนเจ้าเข้าสู่ธรรมเทินกองโมโคหาง ทั้งวังป่าและสาใหญ่เสื่นใส่ใส่มายาดูตากันงามสะโพง ไก่ขวงผู้เขาหลวงอ้อกำเกิงสิเอาอย่างยังถึงเทียมเท่าโมลูกเต่าได้เกิดกอกาย พ่อกับแม่มีกระแสจิตบ่คิดให้ให้ทุกฝ่ายเลือดในอกตั้งแต่เป็นท่าโลกจอจีอยู่ในท้อง ระวังของกินไว้น้ำไหลไหลจนท้องแก่แปดเก้าเดือนจังได้ออกจากท้องแม่ห่อนแปะตายไฟขี้ย่างอยู่เทิงแป้นแม่สะแนน อยากจะบ่พ่ออยู่บ่พ่อกินยันแต่พี่น้องบ่มา พี่น้องปองไปทั้งหลายก็ได้ยินข่าวว่าหลานไส้สิบวชไก่กะมาไก่กะมา อันนั้นเจ้าเมื่อเจ้าบวชเข้าไปในพุทธศาสนาบวชเป็นเณรให้รู้จักหน้าบวชเป็นพระให้รู้จักโม่นาน้ำโม่ดินคุณของบิดาเท่าใดคุณของมารดาเท่าใด บวชเพื่อสืบสานอายุพุทธศาสนาบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา การที่ทดแทนคุณบิดามารดาก็คือได้บวชจูงพอขึ้นจากนรก ป้องกันนรกจาก ป้องกันพ่อแม่บ่ให้ตกนรกเพราะว่าลูกชายได้บวช แม่นสิตกนรกผ้าเหลืองก็ไปห้องเอาบิดามารดาไว้
เจ้าเป็นนายเป็น ผู้ถือปากกาผมบ่ได้จับของตัวไป เรียนจบได้
เจ้าเป็นนายจังไดมันเรียนบ่จบ
เป็นได้เป็นได้
มันบ่จบ
มันดีอ่ะ เป็นได้ มันดีอ่ะ
สาธุแล้ว สาธุแล้ว
กันบวชกันบวชโดนก็ได้เป็นหัวเจ้าอาวาสได้เรียนก็ได้เป็นมหาหมดแล้ว
สาธุแล้ว
มาปสิทธิเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการุยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปสิทธิเตสัพพสิทธิภวันตุเต
บ่รู้แหล้วคันรู้ก็ไป
เฮ็ดอัน ตำบลลำเพียก
เฮ็ดหลายคนติหนิ
เฮ็ดตำบลลำเพียกเบิดเลย
โอ้ พาขวนเฉพาะพาขวนนี่นะ
เออบัดนี้ก็เฮ็ดแล้วก็เพิ่นไปประกอบให้เบิ่งดอก พวกเออกะพวกหมู่กูก็หันหันน่ะ
ไปเบิ่งบ่
โอ้ยมันก็บ่ไปเนาะ ไปบ่
เอาน้ำไปแหน่น้ำไปใกล้เดี๋ยวสิแค้นเด้นั่น
โอ้ยเมื่อนี่ก็เป็นมันผมเท่าไหร่นี่เนาะ ต้องโลกซากลากเนาะ
นี่นี่ไปหาปลาไปหาปลาเอาให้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 นี่ นี่นี่นี่ เอาเอาตามใจตามใจไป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  แต่ว่าน้ำแข็งบ่ต้องตาม ป้าป้าป้า
คือกัน
อยากได้หน้าก็ได้สมมติ
เพราะว่านั่งนั่งเสมอกันเนาะ ถามบ่ได้ นั่งนั่งอยู่ทั้งสี่
จัดการให้เร็วกันหน่อย เตรียมไว้ให้พอกิน คนพวกนี้รออยู่ พวกแม่ครัวเตรียมตัวเตรียมดู ได้ยิน
เออ เออเสียงเสียงบ่มีแต่ว่า ในในพิธีบ่กล้าร้องนอกพิธีสิลองลองเบิ่งมันสิ รอดบ่ เธอโชคดีนักที่ได้บวชเฝ้าอุ้มชู อยู่เป็นคู่เคียงกายดีกว่าจะถึงวันนี้ ที่ชื่นเชยไม่ลืมสัญญา วาจาที่เคย โอนาคเอ้ยจงบวชน้อยน้อยแม่เราเฝ้าคอย เที่ยวสืบเสาะหาอยากได้หา ลูกอยากกินปลา ก็หาให้กินอย่ารอ เดี๋ยวตุ๊กแกกินกับ ปลาทองปลาคาบลาเหมือนไข่ ในหิน มดไม้ให้ตายอะไรไม้ ให้กินมาเลือกยุงอะไรรินไม่ให้บินมามาตอน โอว่าแมวเงาเอ้ยไก่ไม้ราวหางยาวโยนเย็น หุงข้าวเอาไว้ นานๆมาได้ฟังเพลง นาบรรเลงมาพอก็นอน หลับตา ถ้าสุขสันต์จะหลับน่าจะตื่นกลางคืนนะกลางวันนะยิ่งตอนตั้งคันละยิ่งเหนื่อยกว่าใครเราอดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ด กำแม่นากาเม็ด ต้องทนมองไม้ กลัวลูกในคัน จะเคืองนาระคายถนอมมาร่างกายกลัวลูก ก็ชายผ้าเหลืองลงเรืองนาสังวานพ่อจะพาขึ้นสวรรค์ เบอ อ่ะเปิดเพลง
ไอ้อันนี้เด้อบวชตั้งใจเด้อลูกเด้อตั้งใจตั้งใจอันนี้
แกเป็นคนส่วนตัวแต่ของเอาไว้อย่างเอา ซ่องเดี๋ยวให้แม่
เด้อเดี๋ยวจะได้ซอย